สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ผู้ที่ผ่านมาชมแลนรอบนี้นะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอตอนนี้เนาะอยากจะเตือนสติอะไร Seven of Cups ตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดมากมายอ่ะ มีอะไรให้เลือกเยอะไปหมดเลย เอออะไรก็ดีทำ รถก็อยากได้ ความรักก็อยากมี เงินก็อยากมี ความสำเร็จก็อยากได้ เนาะ อย่างเงี้ย คือแบบ หนังสือคืออาจจะไปสอบไหมอะไรไหม อยาก อยากจะไปเที่ยวก็อยากไป อย่างเงี้ย มีอะไรเยอะแยะมากเลย นะ ตอนเนี้ย ในความคิดของคุณอะ Eight of Pentacles นะคะ ให้คุณ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ให้คุณเลือก ใช้สติเลือกทำทีละอย่าง แล้วคุณจะได้ คุณอาจจะโฟกัสที่เรื่องเงิน พอคุณโฟกัสที่เรื่องเงิน แน่นอนเลยค่ะ เรื่องงานคุณก็ต้อง เป็นโฟกัสเป็นอันดับแรกใช่ไหม ถ้าเราใช้สติในการพิจารณาเนี่ย ถ้าเราต้องการเงินมากที่สุดตอนเนี้ย เราก็ต้องใช้สติพิจารณาว่า จะทำยังไง จะเอาเงินมาผ่อนบ้าน จะเอาเงินมาผ่อนรถ อืม ต้องการได้โชค เช่นนั้นคุณก็จะต้องใช้สติ คิดทำทีละเรื่องว่าอันไหนสำคัญที่สุด ถ้าความรักอ่ะยังมีเรื่องความรักอะคุณอาจจะมองแก้วความรักก่อน จะเอา ตอนเนี้ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหา อะไรเกี่ยวกับความรักเนาะ ก็ให้คุณ ในเมื่อ คุณลองดูสิว่าคุณต้องการเงินอะใช่ไหม ถ้าคุณมีความรักมาตรงเนี้ย คุณจะเอาอารมณ์ที่ไหน ไปหาเงินอะใช่ไหมคะ อ่ะ อุ้ย no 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 พูดถึงความรัก The Lover ในความรักแน่นอน แสดงว่าคุณต้องมีความคิดเรื่องความรักจริงๆนะคะ เนี่ย อ่า พอคุณทำทีละอย่าง คุณละละเรื่องความรักไป แล้วคุณไปโฟกัสที่เรื่องเงินก่อนตอนเนี้ย แน่นอนว่าต่อให้คุณตอนนี้สถานะความรักเป็นอย่างไร อาจจะ อาจจะผิดหวังคลุมเครือไม่ชัดเจน หากคุณหันมาโฟกัสพัฒนาตัวเอง ในการตั้งเป้าหมายดำเนินชีวิตเนี่ย ความรักก็จะตามมา ต่อให้คุณโสด คุณแค่พัฒนาศักยภาพตัวเอง แล้วเดี๋ยวความรักก็จะตามมา คู่ครองของคุณที่มันสมกับคุณก็จะตามมานะคะ The Hierophant นี่ไง บางท่านเนี่ยอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะ ในเมื่อขอพรท่านก็จะให้เห็นไหมคะท่านก็จะส่งให้คุณพรนั้นน่ะ ท่านก็จะ ท่านได้รับรู้แล้ว เนาะท่านรับมาแล้วท่านได้รับรู้แล้วในพรที่คุณขอ แต่อยู่ที่ว่าเห็นไหมแสงสว่างคุณใช้สติปัญญา ในการ คุณมีความสุขหรือยัง คุณใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตหรือยัง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักและคุณก็มีปัญหาเรื่องเงินด้วยคุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดอะ ถึงแม้ว่าเงินจะทำจะสำคัญที่สุดอะแต่ พอคนเรามันมีความรัก คนเรามีเรื่องความรักเข้ามา มันก็ย่อม ทำให้ คิดอะไรไม่ออกใช่ไหมคะเราจึงต้องมีสติเวลาขอพรต้องขอพรอย่างมีความสุขที่สุดนะคะไม่งั้น คุณจะได้รับแสงสว่างได้ไงคุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าหรือจากใครก็ตามนะคะ นี่ไง Four of Cups เนี่ยถึงในเรื่องความรักในบางคนบางท่านเนี่ย ถ้าผิดหวังเรื่องความรักมาถึงแม้ว่าจะมีใครใหม่ ที่จะมาอยากเป็น new love กับคุณอะ แต่คุณก็ไม่มองคุณก็ไปมองไอ้กระป๋องที่ล้มเนี่ยแก้วที่ล้มไป คุณก็จะมองอันเนี้ยจะเอาอันเนี้ย หรือถ้าคนโสด อยากมีอยากมีความรักอยากมีจังเลยแต่พอมีคนเข้ามาคุณก็เห็นไหม new message อยากมามอบถ้วยให้ พอมีคนเข้ามาจริงๆเอาง่ายๆคุณก็ไม่เอาใช่ไหมคะ เออ มันอยู่ที่ว่าคุณต้องเปิดใจให้กว้างนะคะถ้าคุณไม่เอาคุณก็ไม่ต้องถ้าคุณไม่เอา สิ่งใหม่คุณก็ต้องไม่ต้องหันกลับไปมองสิ่งเก่าคุณต้องไม่กลับไปเศร้าหมองกับสิ่งเก่านะคะ Eight of Pentacles แปดเหรียญอ่า ตอนนี้คุณต้องลงมือสร้าง เห็นไหมคะ ที่คุณคิดอะไรมากมายเนี่ย คุณเลิกคิดเลิกเพ้อ แล้วหันมาลงมือทำเห็นไหมคะอย่างเนี้ย เขาทำกระเป๋าได้หลายอย่างเลย อันนี้เขาก็กำลังจะทำอีก เขาก็ทำมาหลายแบบ เปลี่ยนการที่เราคิดอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นกำหนดเป้าหมายสิ่งสิ่งเดียวแต่สามารถทำได้หลายอย่างอย่างผู้ชายคนนี้ เขาทำกระเป๋า ก็แบบเหรียญเหมือนกันเนี่ยแต่เขาทำได้หลายแบบเลยเห็นไหมคะไม่ซ้ำกัน เนี่ยแล้วก็ตรงตำแหน่งเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ อืมเปลี่ยนความทุกข์เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ คุณมีทั้งความทุกข์เรื่องเงินและเรื่องความรักคุณก็เอาเรื่องเงินเป็นแรงบันดาลใจ ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินคุณจำไว้เลยคุณจะได้โชค ได้เงินก้อนโตมาอีกรวยแล้วรวยอีกถ้าคุณไม่เป็นทุกข์ เพราะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะประทานให้ตามคำขอ แต่คุณอย่าใจร้อนนะคะ คุณอย่าเป็นทุกข์นะคะ Eight of Wands นี่ไง จะมีกระดาษจรวดพุ่งมาหาคุณเชียว ถ้าคุณปรับ energy ของคุณได้นี่ไง รวมถึงคุณอาจจะมีโชคจริงๆนะคะ ขอแค่ เห็นไหม คุณเปิดประตูบานนี้ออก แสงสว่างออก คุณมีความมืดเห็นไหมคะ แต่ทางสว่างจะมาหาคุณแล้ว ส่องสว่างหาคุณแล้ว ขอแค่คุณปรับ energy และ healing ตัวเองให้ได้ ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่มัวเพ้อฝัน คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ที่แน่ๆ อย่างแรก คุณจะมีโชคเข้ามาเลยนะคะ จะได้รับเงินก้อนใหญ่ไม่ทางถูกลอตเตอรี่ถูกหวย คุณก็ต้อง คุณก็ต้องได้ทางไหนแหละที่มันเป็นเงินก้อนนะอะหรือการเงินจะไม่ฝืดเคืองเนาะนี่ไง Six of Pentacles ก็เงินอีกแล้ว คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ บางคนก็อาจจะมีจะก็อาจจะได้คนรักที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะคะ อ่ะแปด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 หกอู้แปดแปดหกหกอุ้ยไปซื้อไหมแปดหกอะไรเงี้ยมันน่า <laughs> ก็เนี่ย อ่ะ คุณอาจจะได้รับความเมตตาช่วยเหลือ เนาะจากคนรักของคุณ มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลนะคะ หรืออีกใดนึง ในเมื่อคุณมีความเศร้าหมองเนี่ย ให้คุณกำหนดสติให้ดี บางทีคุณก็อาจจะมีให้ทาน การให้ทานก็ไม่ต้อง ต้องมากมายอะไรก็ได้ อย่างเช่น มีอย่างออนไลน์ทุกวันนี้มันก็ทำบุญได้ใช่ไหมคะ อาจจะวันละเก้าบาท บาทสองบาทอะไรก็ได้ เราก็ได้บุญเหมือนกันอยู่ที่เจตนาของเรานะคะ อืม พอยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดนะคะ Nine of Cups นี่ไง แล้วความรักของคุณก็จะมาหา ก็จะตามมาเห็นไหมคะ นี่โอ้ ผู้ชายคนนี้ มาพร้อมช่อดอกไม้เพื่อที่จะมามอบความรักให้กับคุณ ถ้าเขาเป็นคนเก่า เขาก็จะมา ถ้าคุณเนี่ย คุณขอพรคนเก่า คนเก่าก็จะมาหาคุณนะคะ คนเก่าก็จะมาหาคุณแบบเปลี่ยนเป็นพลังงานใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ ก็เขาก็พร้อมที่จะมาดูแลอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็นมิตรที่ดีกับคุณ ขอแค่คุณอย่ามี energy เนี้ย energy ที่แบบมัวเศร้าหมองอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้จะไม่ได้ ใครคงไม่ประทานให้นะคะ อืม เพราะว่าอะไร แสงสว่างเราไม่มีเห็นไหมคะ ไม่มีแสงสว่างแบบเนี้ย เราไม่ เราไม่มีแสงสว่าง เราจะมีแต่แสงหม่นๆ พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่วิญญาณ ไม่มีอะไรอยากใกล้เราหรอกยกเว้นเจ้ากรรมนายเวร อ่า The Fool คุณควรมีอิสระได้แล้วใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปเลย ตอนนี้ถ้าคุณอาจโสดก็ให้ใช้ชีวิตสดๆของคุณอย่างสดใสให้เต็มที่ นะคะ แบบโหดูผู้หญิงคนนี้สิ รอยยิ้มเบิกบาน โอ้ลอยไปในอากาศกลางร่มกลางร่มไปด้วยกันแสงแดด คือเลิศเลิศเลอมาก เนี่ยใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าสุดๆไปเลย ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรตอนเนี้ย ให้คุณใช้ชีวิตไปเลยนะคะ สดใสเข้าไว้เนี่ย อย่ามัวมาอยู่ใน energy นี้นะคะ อ่า แล้วคุณจะพบรักที่ ที่ดีนะคะสองถ้วย คุณจะพบรักที่ ถ้าเป็นคนเก่าก็ให้จำไว้ว่าเขารักคุณ แล้วเขาจะกลับมาเป็นพลังงานที่ดีให้กับคุณ ถ้าเป็นคนใหม่ คุณก็จะได้คนที่ดี ขอแค่คุณอย่ามี energy คิดลบ คุณต้อง healing ตัวเองให้สดใสแบบ The Fool นะคะ สวัสดี